เรื่องหาเสียงด้วยล่ะผมไม่หาเสียงให้ใครเหรอ ฮะมันช่วงหาเสียงหรือเปล่า หาเสียงให้ใครหาเสียงอะไรเลือกตั้งอะไรอ่ะกทมแล้วผมไม่เลือกให้ใครอ่ะผมพูดกับใครอ่ะไม่ให้เครดิตใครเหรอ ฮะ ถ้าบอกงั้นก็ไม่ต้องทำอะไรอ่ะไอ้ไม่ไปก็ว่าผมไอ้ไปก็ว่าผมอีก ผมก็ถามหลายเจ้าบอกขายหมดไหมบางเจ้าก็เกือบหมดบางเจ้าก็ไม่หมดเราก็ถามว่าเอ๊ะไม่หมดแล้วทำยังไง ไม่หมดก็ไปแปรรูปไปทำอย่างอื่นไปขายเป็นอย่างอื่นใช่ไหม แล้วถามว่าถ้าไม่หมดอีกล่ะขายไม่หมดอีกล่ะก็ทำอะไรเขาก็แจกคนโอ้ผมชื่นใจ นะชื่นใจผมบอกผมขอบคุณจริงๆเลยถ้าคิดได้แบบนี้นะ หลายคนก็บอกว่าก็ลำบากหน่อยละค่ะตอนนี้เพราะรายได้ก็ลดลง แล้วก็การซื้อของต่างๆที่เคยซื้อได้เยอะ ใช่ไหมซื้อได้หลายถุงหลายกิโล มันก็จะต้องลดลงแล้วผมก็ถามเขาว่าแล้วเข้าใจไหมว่ามันเกิดจากอะไรเขาก็พอเข้าใจนะ ผมก็ได้แต่บอกว่าผมก็ให้กำลังใจนะแล้วผมก็อยากจะทำอย่างเต็มที่ จริงๆแล้วนะ <coughs> ผมทราบอะทุกคนเดือดร้อน นะทุกคนไม่มีความสุขหรอก แล้วผมเป็นนายกจะมีความสุขได้ยังไงอะใช่ไหม เพราะนั้นทุกอย่างมาก็ได้รับการรายงานการ report เข้ามาตลอดเวลาตลอดทุกวันนะ24 ชั่วโมงอะ ผมจะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้เข้ามาให้ทราบโดยตลอดทั้งรูปทั้งคลิป นะทั้งจากสื่อทั้งจากโซเชียลทั้งต่างๆ ผมติดตามทุกอันเพราะฉะนั้นผมรู้ว่ามันเดือดร้อนอะไรกันยังไงแต่ประเด็นสำคัญคือเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรที่มันไม่มีผลกระทบไปอย่างอื่น ในระยะยาวอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของด้านงบประมาณเรื่องของการเงินการคลัง เรื่องความพอเพียงนะครับความพอใจของประชาชนทั้งหมดในหลายพื้นที่ผมก็อยากไปคุยกับเขาให้กำลังใจเขานะครับ ถึงแม้ว่าใครจะชอบไม่ชอบก็ผมก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นอยู่แล้วผมต้องการที่จะไป เห็นหน้าเห็นตาเขานะเพราะผมก็เห็นมาในสื่อในโซเชียล ในต่างมามากมายพอสมควรแล้วนะก็มีทั้งคนพอใจไม่พอใจอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา นะครับจะให้ใครรักเราทุกคนมันคงเป็นไปไม่ได้แต่ขอให้เขาเข้าใจว่าความตั้งใจของผมคืออะไร เรื่องหาเสียงด้วยล่ะผมไม่หาเสียงให้ใครเหรอ ฮะมันช่วงหาเสียงหรือเปล่า หาเสียงให้ใครหาเสียงอะไร
ช่วงนี้มันเริ่มจะมีกองการเลือกตั้งเริ่มจะเกิด
เลือกตั้งอะไรอ่ะ
เลือกตั้งท้องถิ่น
กทม แล้วผมไม่เลือกให้ใครอ่ะผมพูดกับใครอ่ะไม่ให้เครดิตใครเหรอ ฮะ ถ้าบอกงั้นก็ไม่ต้องทำอะไรอ่ะไอ้ไม่ไปก็ว่าผมไอ้ไปก็ว่าผมอีก ช่วงไหนไปได้ก็ไป คนนี้กูต้องคำนึงถึงเงิน การเป็นรัฐมนตรีในวันนี้นะมันไม่ใช่ ประเทศไทยมันก็ไม่ใช่แบบนี้มาก่อนนะ ที่เวลาจะไปไหนมันมีกลุ่มโน้นกลุ่มนี้มาต่อต้านมาด่ามาว่ามาเนี่ยมันไม่เคยมีอ่ะ มันเริ่มมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันเคยเกิดขึ้นมาไหมแล้วเราจะให้มันเกิดขึ้นอีกหรือ ผมก็ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งกันตรงนี้ด้วย นะ ดังนั้นการไปไหนอะไรก็ตามเนี่ย นะ ถ้ามีการแจ้งล่วงหน้าอะไรเมื่อไหร่แต่ก็มีเรื่องทุกทีอ่ะ เข้าใจไหม นั้นผมก็หาโอกาสของผมเองถ้าสามารถไปได้ผมก็ไป นะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องรับฟังทางฝ่ายที่เขารับผิดชอบพื้นที่ งานที่เขาต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะมันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันบ้างนะ แล้วต้องยอมรับว่าเหตุการณ์เนี่ยมันก็น้อยลง สมัยก่อนมากกว่านี้ไหม แล้วผมเข้ามากี่ปีมาแล้วเนี่ยแล้วมันลดลงไปไหม ความขัดแย้งมันได้อะไรขึ้นมาผมอยากจะรู้ตรงนี้นั่นเอง มีแต่คน บางคนก็หวังว่าจะชนะ ถ้าชนะแล้วมันมีความขัดแย้งมันจะได้ประโยชน์อะไรผมถามสิ มันจะรักษาชัยชนะนั้นไว้ได้ไหม ถ้าทำแล้วชนะแต่มันความสงบมันไม่เรียบร้อยมันไม่เกิดขึ้นนะผมก็มีหน้าที่ของผมตรงนี้เท่านั้นแหละในการที่จะทำให้บ้านเมืองมันสงบเรียบร้อย ย้อนกลับไป7 ปี 8 ปีแต่8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ก่อนหน้านั้นอะไรมันเกิดขึ้นวันนี้โครงการทุกโครงการหลายโครงการที่มาลงไปผมเน้นลงพื้นที่ไม่ว่าจะพื้นที่ของใครก็ตามถ้ามีความจำเป็นความเร่งด่วนมีความประชาชนต้องการผมก็ทำให้ ผมไม่ได้เลือก นี่คือผมนี่คือรัฐบาลผม นะ ไม่ใช่มองอะไรก็มองหาเสียงไปหมด ขอให้ทุกคนใช้สติ นะ ใช้มีทั้งสติทั้งปัญญาในการใคร่ครวญ ว่าการเลือกใครต่างๆแล้วก็ตามเนี่ย มันสิ่งสำคัญอยู่ว่าคนที่จะเข้ามารับหน้าที่เหล่านั้น เป็นคนที่มีคุณภาพไหม เป็นคนที่เป็นแบบอย่างของสังคมไหม เป็นคนที่ มีทัศนคติที่ดีไหม นะความสามารถ โอเคละทุกคนมีความสามารถเข้าเกณฑ์หมดอะ อย่างที่ผมเคยกล่าวมาแล้วว่าการคิดกับการแล้วก็การพูด ฟังดูแล้วมันดูดีนะ ถ้าเทียบกับที่ผมพูดเนี่ยหลายคนบอกผมพูดได้ไม่ดีอ่ะ แต่ผมอยากรู้ว่าไอ้สิ่งที่พูดสิ่งที่คิดน่ะ มันทำได้จริงไหม แล้วสิ่งที่เขาทำมาจนถึงวันนี้เนี่ย มันอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นถ้าจะทำถ้าจะหาเสียงกันถ้าอะไรกัน ลองถามต่อไปที่ว่าและของเดิมที่เขาทำมาแล้วว่ามีอะไรบ้างเขารู้หรือยัง แต่เขาจะทำอะไรต่อตรงนั้นแล้วจะทำมาใหม่ตรงมาตรงนั้น ถ้าทั้งหมดคือมันลื้อมันทิ้งทั้งหมดแล้วผมถามว่ามัน จะไปได้ยังไง ก็ถ้ามีโอกาสก็ทำต่อไป ไม่มีโอกาสก็กลับบ้านนอน เท่านั้นเอง นะ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าใครได้ตำแหน่งใครจะเป็นอะไรขึ้นมาก็ตามตำแหน่งไหนตำแหน่งนี้ ขอให้ทำให้สำเร็จเถอะ นะแล้วเข้ามาแก้ปัญหา ที่ผมเจอมาเป็นหลายร้อยปัญหาเนี่ย แล้วพยายามแก้มาเนี่ย แก้ให้ได้จริงๆกันแล้วกัน นะ